สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ เอฟ ซี เครื่องเสียงกลางแจ้งโมซาวเทคที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างกันโมซาวเทคนะครับพามาดูนะครับ อันนี้เป็นชุดสองคูณสองนะครับพามาดู ชุดสองคูณสอง สิบแปด นิ้วสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับว่าจะใช้กับงานขนาดไหนและก็จัด ชุด power amp ขนาดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับบนหน้าเวทีนะครับเป็นการเล่นกีตาร์ชิ้นเดียวนะครับ กับชุดสองคูณสองนะครับกับชุดสองคูณสองขนาดสิบแปดนิ้วนะครับเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ Cross Digital นะครับใช้ Cross Digital Driver Rack สองหกศูนย์นะครับแล้วก็ใช้ Power Amp สี่ Channel นะครับสี่ Channel ตัวนี้ เป็น Channel ละแปดร้อยนะครับแปดร้อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเอาไว้ขับซับเบสนะครับแต่ วันนี้ก็ยกมาใส่งานสองคูณสองให้ท่านดูสำหรับคนที่ สนใจที่จะ อยากจะได้ชุดแบบสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยนะครับตัวนี้ใช้ ยามาฮ่าสิบหก Channel นะครับ อุปกรณ์นะครับอันนี้ก็คือใช้ Cross Analog ก็จะมีราคาสูงขึ้นหน่อยหนึ่ง ส่วน อี คิว ที่เห็นข้างบนนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่า cross ตัวนี้สามารถตัด อี คิว ได้แต่ทีนี้ เพื่อความชัดเจนในการมองเห็นนะครับ เราก็ใส่ อี คิว นะครับเพื่อความสบายใจของคนที่ เล่นเครื่องเสียงใหม่ๆนะครับไว้คัดนะครับเวลาเสียงมัน แหลมจิ๊ดจ๊าดไปแล้วก็คัดลงมานะครับในความถี่สูงๆคัดไว้ นะครับแต่ในคอร์สมันตั้งไว้ได้อยู่แล้วนะครับอาจจะตั้งไว้ หมื่นเจ็ดพัน อ่า หมื่นเจ็ดพัน อันนี้นะครับเราจะเห็นตู้ลำโพงสองข้างนะครับ ทั้งหมดห้าใบนะครับมีใบล่างที่ทำเป็นมอนิเตอร์นะครับ ทำเป็นมอนิเตอร์ ส่วน ดอกที่เราเห็นนะครับข้างบนเป็นดอก กลางแหลมสิบนิ้วนะครับสองทางนะครับกลางแหลมสิบนิ้ว นะครับส่วนตัวล่างเป็นดอกตู้ บี วี นะครับ สิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว เราใช้โครงปั๊ม อ่า พูดผิดนะครับเราใช้โครงหล่อนะครับในการ ประกอบตู้ตัวนี้นะครับเพราะว่าตู้ บี วี เนี่ย มันจะค่อนข้างใช้พลังงานในการอัด เยอะนะครับ ถามว่าชุดสองคูณสองนี่เหมาะกับงานขนาดไหน ถ้าเกิดเราเป็นมือใหม่นะครับ อยากจะทดสอบ อยากจะทดลองเล่นแล้วก็หารายได้จาก งานเครื่องเสียงนะครับ ชุดสองคูณสองจริงๆแล้วอ๋อมันก็เหมาะกับงาน งานในร่มนะครับ งานในร่ม นะครับ แต่ถ้าเป็นงานกลางแจ้งก็จะเป็นการปาร์ตี้หน้าบ้านอย่างนี้นะครับ หรือว่างานบุญขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นงานขนาดเล็กนะครับ ถ้าอยู่ในร่มนะครับออยู่ในอาคารอยู่ในฮอลล์เนี่ยร้อยคนก็เอาอยู่นะครับออย่างเช่นมีงานเลี้ยงประมาณร้อยคนเนี่ยเอาอยู่ แต่ถ้าเป็นการแจ้งปาร์ตี้กลางแจ้งหน้าบ้านเนี่ย ก็กำลังดีก็น่าจะประมาณหกสิบคนนะครับ ประมาณหกสิบคนกำลังดีนะครับ อันนี้นะครับขนาดของงานก็ประมาณ ไม่ ประมาณสิบสองโต๊ะกำลังดีนะครับสิบสองโต๊ะกำลังดี หรือเต็มที่ก็ยี่สิบโต๊ะนะครับ เสียงนะครับก็อยู่ที่ขนาดของ ชนิดของตู้ลำโพงแล้วก็ แล้วก็ power amp นะครับที่มีกำลังขับ พอไหมนะครับ อันนี้นะครับสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับอยากจะลองดู แล้วถามว่า จะสามารถมารับงานได้ในราคาที่เท่าไหร่ ราคาที่จะสามารถรับงานได้สองคูณสองอย่างงานนี้นะครับท่านสามารถที่จะเรียกได้เลย สองพันห้าร้อย บาทนะครับต่อคืนนะครับนักดนตรีต่างหากนะครับนักดนตรีอาจจะพันหรือพันห้าแล้วแต่นักดนตรีนะครับแล้วแต่ค่าตัวเขา นะครับ บางทีก็แปดร้อยก็ว่ากันได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ส่วนมากจะเป็นพันหนึ่งนะครับนักดนตรีหรือนักร้องต่อหัวนะครับ เนี่ยครับรับงานย่อมๆขนาดนี้ก็พอดีนะครับ Power Amp สี่ Channel หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จะให้เสียง สะอาดก็ใช้ Cross Digital นะครับที่มันคัดออกใสๆ ราคานะครับราคาก็จะอยู่ ถ้าเป็นอุปกรณ์ดิจิตอลหรือไม่ก็ และก็ power amp ที่มันอิ่มๆนะครับแปดร้อยวัตต์แล้วก็ มิกเซอร์นะครับที่จะรองรับเครื่องดนตรีได้ สี่ห้า ชิ้นไมค์สอง ไมค์สองไมค์อย่างนี้ อ่าสองสามไมค์อย่างนี้นะครับ ก็ใช้มิกเซอร์สิบสองหรือสิบหก Channel นะครับ ถ้า ราคา เพิ่มมอนิเตอร์ไปอีกสักสองตัวนะครับเป็นหกใบเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทหรือหรือนะครับถ้าจะต้อง save เงินลงให้เหลือ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็ใช้เป็นชุด cross analog นะครับ cross analog แล้วก็ มิกเซอร์สักสิบสอง Channel นะครับมิกเซอร์สิบสอง Channel นะครับ ส่วน power amp นะครับก็ ลดลงมาจากสี่ Channel มาเป็น Power Amp สอง Channel ได้นะครับ อันนี้ก็มาพูดมาคุยกันนะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่า สองคูณสองมันเหมาะกับงานขนาดไหน แล้วก็ จะหากินในราคาที่เท่าไหร่นะครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ หรือว่าท่านที่สนใจนะครับ อยากจะให้เราจัดชุดสองคูณสองนะครับ พร้อมมอนิเตอร์ นะครับหนึ่งคู่นะครับ ในราคาที่เป็นชุด Power Amp สี่ Channel กับ Cross Digital นะครับ แล้วก็ มิกเซอร์ สิบสอง หรือ สิบหก Channel นะครับ ท่านสามารถจัดได้ในราคา หกหมื่นห้าพัน นะครับ หรือจะเป็นชุดอนาล็อกนะครับ เป็น Power Amp สอง Channel นะครับ แล้วก็ Cross Analog แล้วก็ อี คิว นะครับ มิกเซอร์ สิบสอง Channel นะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับโทรมาหาผมหรือว่า ติดต่อทาง ทางไลน์นะครับ ทางไลน์ ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้ติดต่อสอบถามได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับ เราก็ ยินดีรับใช้นะครับ ยินดีรับใช้ถ้าไม่พอใจก็ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ถ้าเกิดสั่งซื้อก็ขอมัดจำไว้หน่อยหนึ่งนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
No. No. No.